สบายดีสบายดี เอฟ ซี สบายดีป้าดุงเด้อเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดต่างประเทศเนาะป้าดุงเอ้ยป้าเถอะ แดดส่องตา <laughs> เฮ็ดตาฮิบฮีฮิบฮีอยู่ อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอานนท์เด้อป้าดุงเอ้ยเนาะบาดนี้ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอัน ทีมงานสร้างคลิปสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปสุดท้ายได้ได้บาดนี้ป้าดุงเอ้ยแล้วได้ได้เนาะ เอากลับกล้องมาก่อนป้าดุงเอ้ย เห็นเครื่องซักผ้า ตั้งคอกมอกอยู่บาดนี้เนาะอยู่นอกพี่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเท อยู่ในห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เทในห้องน้ำก็เลยเอาเครื่องซักผ้าออกมา อันนี้ก็สิเป็นหน้าประตูเฮาประตูเฮาก็ได้ยับขึ้นอีก ตามที่ช่างเพิ่นแนะนำเลยเนาะ ทางช่างเพิ่นว่าถ้ามีเงินมีคำก็ซื้อประตูตัวยาว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิล้างออกอยู่มันจะมันสิออกหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนนะคะจั่งสิล้างประตูออกเนาะ <laughs> เพิ่นเทเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเทเสมอกันเรียบร้อยบาดนี้เนาะ กับเทห้องน้ำมามื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย เทห้องน้ำหั้นเนาะ ใช้คือมืด อันนี้พี่น้องเอ้ย เทพื้นห้องน้ำให้มันเพียงให้มันมีทางออกเนาะ กะสิบ่งามหูงามตาปานใด <laughs> ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ข้างนี้ก็สิเป็นห้องอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะข้างนี้ข้างนี้ก็สิเป็น ห้องน้ำมันห้องสุขาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดไว้เลยให้มันแห้ง ก็สิเปื้อนปูนบัดนี้เนาะตะกี้ติดกะโหลอยู่ได้ปะดุงอะเนาะ พอมันต่ำแล้วก็เทขึ้นมาเทขึ้นมาแล้วก็ เป็นอัน บ่มีกะโหลบาดนี้เนาะ ออกมาเบิ่งทางนอกพี่ประตูเฮาก็ทาสีต่อ พี่น้องเอ้ย
ทาสีต่ออีกว่านี่
ได้มาแล้วก็เฮ็ด
อ่า
ทาให้มันเบิดเลยเนาะโดย
นะสบายดีเด้อพ่อแม่ว่าพี่น้องเนาะ
มืดเนาะ
อืมว่าสีเก็บงานละสีปูนพวกไทยแอวมัน
<laughs>
โดยทาสีทาตัวนี้จังหน่อยว่าเพราะมันบ่เป็นด่างดิ่งอะนะ
ดีเท่าว่า ดีเท่าว่าสีก็ยังยังอยู่เนาะ
แม่นๆถ้าแม่นสีเบิดแต่ก็อยู่จักสิว่ายังไงได้จักข่าวก็โตที่แบบนี้บ่จักแล้ว
<laughs> บ่เฮาล้างออกบ่ออกบ่พ่อตุ
ฮะ
บ่ออกบ่เฮาล้างออก
บ่ออกแล้วเนาะ
มันได้ติดเป็นปูนเนาะ
แม่น มันมันกับปูนดูดปูนเนาะ
ปูนดูดปูนมันออกนั่นติเนาะ
แม่น
ทาทับไปเลย ปาลงเลย แต่ว่าก็สีอันเดียวกันนะว่าบ่บ่ตุ
นะ
สีอันเดียวกันนะว่ากับเฮาทาน่ะ
นี่บ่
อ่า
เออมันก็สีเดียวกันนี่เด้อ
ทาอีกบัดนี้ก็แล้วเลยหรอกบ่ได้ บ่ได้ทาอีกดอกบัดนี้เพราะว่าเฮาก็น้ำบ่เข้าได้ละ เออเฮาก็สิได้ คือสิแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> แก้แล้วแก้อีกอยู่เนาะ
อ่า
เพื่อนกับพี่น้องเอ้ย เสมอกันกับทางเลย
นี่นะเฮือนมันเก่าแห้งหน่อยเนาะ ก็เลย <laughs> เอาตัวนี้มาเสริมเอาอย่างไงมันใหม่
เอาเสื้อผ้างามมาใส่เอาติ
แม่นแม่นแม่น
สำเปรียบเทียบใส่คนก็ได้เนาะ
อ่า
คนขี้ได้เอาเสื้อผ้างามมาใส่เอาพี่น้องเอ้ย บ่คืออันเฮือนเพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆแล้วทาสีโลดแบบนั้นน่ะงามอองต้องอันน่ะเนาะแบบคือผู้สาวขึ้นใหม่อะนะ
แม่น งามเลยนะ เออมันนี่มัน
อันนี้แบบแบบผู้เฒ่าเอาเสื้องามมาใส่นะนี่ <laughs> ทาแต่แถวลุ่มนี่ก็ได้ตัวนี้นะตัวนะเออโยเห็นแต่แบบนั้นแหละพอมันเปื้อนแต่แถวลุ่มนะยันว่าสีบ่พอนะ
อ่า เอาแต่ดุมบ่ สีเงาก็บ่หลายเนาะ
เออสีเฮาก็บ่ได้ ทาแถวลุ่มก็ยาก ก็ พอดีทางสร้างเพิ่นก็ จ่ายเรียบร้อยแล้วค่าสร้างก็พี่น้องเอ้ย ค่าสร้างก็จ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็ทั้งรวมทั้งเทพื้น อัน กับก่อกำแพงเนาะก็พอดี หกล้านหกหกล้านบ่
หกล้าน
หกล้านถ้วนได้เนาะ
หกล้าน หกล้านหนึ่งแสน
หกล้านหนึ่งแสนบ่
แม่น
รวมทั้งอันน่ะก่อกำแพงพี่น้องเอ้ย ให้อันให้เพิ่นให้มันครบกันผู้ละ ผู้ละล้านเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็ได้ฮอดหกล้านหนึ่งแสน รวมทั้งอันเทพื้นแล้วก็ก่อกำแพงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะรวมกันหมดเลยพอดีหกล้านพี่น้องเอ้ย หกล้านปลายเนาะค่าสร้างเพิ่น
หกล้านปลาย
จ่ายเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเทสีนี่ก็ยังอยู่ ประตูหา อ่าทางสร้างเพิ่นว่า ทาซอยกันหั้นนะแล้วบัดนี้ทางอันช่างผู้เพิ่น ฟ้าวเมื่อน้ำเบียกน้ำเพื่อนเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะยังเหลือยังเหลือเท่าตู้มอนบ่ ตู้มอนกับ
อืมเดี๋ยวตู้มอนกับตู้ตัน
ตู้ตันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซอย <laughs> เพราะว่าหน้าไก่ได้ผู้นี้ <laughs> หน้าไก่ได้ถาไปค่ำเลยบัดนี้เออเลยเฮ็ดเฮ็ดอันน่ะทาสีซอยพี่น้องเอ้ยอยู่ทางพี่เพิ่นทาเนาะ อันนี้ก็เพียงกันคักปานหยังโอ้ยอันนี้บ่แห้งเฮาลงไปเหยียบน่ะเนาะ
ยังได้ยังบ่ได้นะ
เออ อันนั้นมันได้ห้อยอัน อันมาลาวย้อนอันนี้ว้าย นี่พี่น้องเอ้ยบัดเทแล้วเรียบร้อยแล้วก็ นี่มาเบิ่งทางหลังทางนี้เนาะ ก็มี เอฟ ซี เนาะหรือว่าป้าดุงเพิ่นก็ถามมาอยู่ได้ พี่น้องเอ้ยว่าเอ้ากำอันกำแพงบ่ได้สาบบ่ว่าซั่นนะ ก็บ่ได้สาบป้าดุงเอ้ยเนาะก็ว่าเฮ็ดคักๆอยู่แหละเนาะให้ให้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดให้คักๆเลยหั้นนะกับมันเฮาก็เท ให้เพิ่นฮ้องอิหยังก็คานเทิงเรียบร้อยแล้วหั้นนะมันก็มันบ่น่าสิมีปัญหาหยังก็เห็นหลายๆคนเพิ่น อ่าเฮ็ดแบบนี้ก็คือทนอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่ก็โอ้ยกันน้ำได้ก็ดีใจได้พี่น้องเอ้ยบ่อั่น สาบบ่หยังก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าว่าสาบก็งามไปแบบหนึ่งบ่สาบก็งามแบบหนึ่งพี่น้องงามลวดลายบล็อกหั้นแหละเนาะ <laughs> เออทางนี้ก็กำลัง เทไอ้กำลังทา ห้องพื้นเนาะห้องพื้น
ลองพื้นสี
รองพื้นมาก่อนพี่น้องเอ้ย ทาอันว่าสีเก่าที่ว่าทางแม่ตู้เพิ่น ซื้อให้ตั้งแต่พู้นแหละพี่น้องแต่ซื้อมาทาพู้นแหละเนาะทา ก็ยังทาบ่แล้วเลยพี่น้องเอ้ยก็มาทาต่อให้มันแล้วเผื่อได้ทาหมู่มันอีกโลดเนาะเนาะจนแตกอีกแล้วคือว่าแล้วแตกก่อนทาเลยเนาะ
อืม
แตกก่อนทาเลยพี่น้องเอ้ย คือเว้าคือแม่นุ่นว่าแหละของผู้เฒ่าใส่เสื้องามเห็นว่าเนาะ ผู้เฒ่าใส่เสื้องามได้สีเฮือนเรานะ <laughs> เฮือนเฮือนน่ะเป็นผู้เฒ่าเออแต่ว่าอยากใส่เสื้องามอะนะ ก็เลยเป็นแนวนี้
สบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยทั้งตู้ตันกับบรรดาตู้มอนพี่น้องเอ้ยยังอยู่ทาสีน้ำอยู่
ห้องพื้นเนาะ
เท่าค่ำเลยมื้อนี้เนาะ ก็บ่ค่ำหรอกแดดเบิดสีแล้วแม่นยานะเนาะจบอยู่ไสอยู่หั่นบ่ <laughs> เออ เบิดสีแล้วแม่นยาพี่น้องเอ้ยทาสีเบิดแล้วก็ยาดอก หาให้เพิ่นทาให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะได้มาเลย จำได้จำได้กลับไปหน้าได้เบียกเพิ่นเพิ่นได้จับเบียกตัวนั้นแต่เพิ่นสิบ่มาเฮ็ดให้นะบัดนี้นะ
ย่านบ่ได้มา
เออยามบ่ได้มาบัดนี้พวกเพิ่นมาก็เลยหาได้ซะทาให้แน่ว่าให้มันเบิด <laughs>
เอาเบี้ยหลายใกล้จะเกี่ยวข้าว
เออ คือได้ยินว่าตู้ตันก็ยังพันได้ตอกจักเสร็จบ่
นั่นแหละ
อ่ะ อ๋อ เนาะไปนี่ก็ไปลุยตอกอีกแล้วนี่เนาะ เพิ่นแฮงว่าพายุสิมาซ้ำเนาะโอ้ยสิได้จู้ไฟย่างตอกก็เพราะปานนั้นอีกแล้วนี่ <laughs> ช่วงมันแดดแดดดีทอว่าเฮามาเฮ็ดกำแพงนี่ก็ดีทอว่ามันแดดเนาะ ดีทอว่าแดดพอได้อัน
โมเล่
มาก่อพี่น้องเอ้ยมาก่อมาเทโอ้ยกั้นใจมือเทอันว่ากำแพงมื้อน่ะ
อืม
เอ้ยมือเทพื้นมื้อน่ะ อ้าเถอะว่า บัดนี้เด้อว่า สิมาอันปูนให้ได้เนาะว่ะ
โอ้โห
แต่โดดวะไปจับเจือ
มันบ่ตก
<laughs> อันนี้เป็นเป็นสีห้องพื้น ปลาลุงแบบสีห้องพื้น ก็ว่ายังหน่อยนึง สีอันทาอันนั้นก็อยู่น้ำตู้อ้วนพี่น้องเอ้ยเนาะยังหน่อยนึง สีห้องพื้นอันว่าซื้อมารุ่นอันทาอันว่า อ่าเรือนครัวนะอันนี้ปลาดูเอ้ย รุ่นทาเรือนครัวนี่เนาะก็เลยยังเหลืออยู่เลยก็เลยมาทานี่ต่อเลย แล้วเลย งามงามอันทั้งนอกทั้งในเป็นบางเดือยามันเนาะ
อย่ามัน แต่ข้างนอกงาม
เออคือแนวข้างนอกงามเนาะทั้งในเป็นบางเดือยามันดอก
คะแนนทั้งคะแนนทั้งหน้า
คนยังคนแย่งกันแย่งข้างนอก
เออ
ต้นต้นหลายเขาก็แย่งทั้งหน้า
ทั้งใน เออ อย่ามัน นี่ ถ้าต่อโมดาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ถ้าบัดนี้แล้วก็คือสิแล้วแล้วบัดนี้เพราะว่าเฮาก็คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบัดนี้เนาะ อืมทางหลังทางเทิงหัวเรือนพี่น้องเอ้ย ทางเทิงหัวเรือนก็ประมาณนี้
ทั้งลุ่มนี่คือสิแล้วได้ทำเฮ็ดก็เฮ็ดทั้งเทิงพุ่นแล้ว
ฮะ
ทำเฮ็ดก็เฮ็ดเทิงบ่แล้วปลูกขึ้นเด้
<laughs>
ปลูกขึ้นได้ได้เฮ็ดเทิง
เออ เทิงพุ่นนะติ
อืมปลูกขึ้นได้ทั้ง
ว่าแล้วก็ปวกกับไม้นี่มันก็ตั้งมักดีๆเนาะขนาดว่าเฮาอยู่เรือนเบิ่งแยงแท้ๆมันก็ยังลอยขึ้นจนได้
เขามั่งหลายลังได้เห็นบ่บ้านเฮา
อืมบ้านเฮาน่ะเนาะหลายหลังแล้วเนาะอันม้างญ้อนปวกนี่
มั่งเขาไม่ได้ขึ้นบ่มีลง
แต่ว่ายังมื้อนั้นก็เฒ่าเฒ่าอ้วนเนาะเอาขึ้นเอาอันว่าแนวพ่นปวกน่ะขึ้นไปหาพ่นตามห้อยทางเพิ่นไปอยู่ จักสิได้ส่ำใดแลจักดีอยู่นำไสแลพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้ขึ้นมาไปแล้ว เข้าคือไม่
อืม มันได้เข้าหืบไม้แล้วก็แล้วเด้ติเจ้าสิพ่นส่ำใดเนาะ บัดนี้ตะกี้น่ะทางปวกเพิ่นแหละอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่บัดนี้อย่าเทพื้นอีกรอบนี้น่ะคือสิบ่นั่นละบัดนี้ เก่งบ่เฮ้ย สิขึ้นมาอีกก็โพดดอก ยอมแล้วบัดนี้ ส่วนทาลำมานำหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้ป้าดูเอ้ย พอเทพื้นแล้วก็สะอาดสะอาดเนาะ
บ่ได้ซื้อฟอยน้อยดอกที่นี่บ่ได้ปัดตีนมัน มากิ่งลงไปแล้วกูว่าตัวนี้มันตำเปื้อนไปช่ำมันนะ
อืมอย่าเนาะบ่บ่ต้องเอาคุ้งก็ได้ตัวนี่
ทุ่งก็ได้เนาะ
อืมเฮาทาเพราะว่า
อืม
อยู่แถวพื้นมันจั่งใดมันก็สิสิเปื้อนอยู่แล้วนะ
อืม
ถ้าแต่หม้องมันเปื้อนแถวเทิงแห้งๆนี่ก็อย่า เป็นได้สีเฮายังได้บ่
อืมช่องที่พออยู่ดอก
เออทรงสิพออยู่เนาะเฮาก็ทา
อืมนะ
พออยู่ดอก ก็เฮาก็ทาแต่แถวตีนมันกับอันไปทาหม้องมันบ่พอหั้นพี่น้องเอ้ย ยังอีกสองห้องเนาะ สองห้องที่ว่ายังบ่ทันได้
อืม
ทานะป้าลุงเอ้ย อันนี้ก็ปูนคั่วเนาะอันนี้ก็เนาะ
ครัว
มันเป็นน้ำหยัง
ปูนมันเขาก็ ใช้เวลาหลาย
ปูนเฮาเก่าบ่เนาะ
มันหลายปีเลยเนาะโซโซมน้ำแน่เฮือนก็
ปูนเฮาคั่วแท้ความจริงแล้วนะสี
เพราะว่ามันสิบปลายปีเลย
สียังดีอยู่เนาะบัดปูนคั่วออกเราก็ออกนำเรากะ
เยอะ
<laughs>
น้อยง่ายปูนมัน อยากเบิดคุณภาพเลยมันหลายปีเลย
เออ
สิบปลายปีเลยเฮือน
สิบปลายบ่ บ่แม่น
อืม สิบปลายได้อืม
อันโตโกนี่บ่
แม่น
เออโตอันบาโตอันฮอดอันเช้าสามสิบน่ะแม่นโตไม้เทิงพุ่นเนาะ
นานเทิงพุ่น
อันเทิงพุ่นโตเช้าสามสิบนะพี่น้องเอ้ย แต่กี้เพิ่นอยู่กันเป็นเฮือนไม้เด้แต่บัดนี้เพิ่น หากันมายกค่า อ่าแม่น้องอนนท์กับบ่าวแสน แต่งงานกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าได้มาที่ได้มายกเฮือนแล้วก็ได้มาก่อเฮือนหั้นนะ
เออแม่นอยู่ค่านี้นะ
แต่ก่อนพุ่นพ่อตู้กับแม่ตู้ก็พากันอยู่เฮือนไม้แต่ก่อนพุ่นค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเฮือนอันรูปทรงเฮือนไม้เฮือนทรงเก่าอะนะพี่น้องมันยังอะ
มันเจิดไปใส่วงกบ
โอ้ยเพิ่นเลยเนาะไหวได้เนี่ยมงครบทาเรียบร้อยเลยได้งามเลยได้อ่องตองเลยได้บ่ต้องย้อมสีแล้วใหม่ก็ได้เด้ <laughs> เออ เอาซะพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เนาะอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เทแล้วแล้วก็สะอาดสะอ้านบัดนี้เนาะป้าดงเอ้ย ใบไม้กกมะยม ไปเดี๋ยวแม่น้องอนนท์จะพาออกไปเบิ่งอันกำแพงอยู่ทาง อ่าทางฝั่งข้างนอกพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเนาะบัดเฮ็ดแล้ว ออกมาเบิ่งด้านนอกพี่ก่อนป้าดุงเอ้ย ออกมาถ่ายให้ป้าดุงเบิ่งก่อนเป็นจั่งใดเนาะบัดเฮ็ดแล้วแล้ว ก็สิประมาณนี้ป้าดุงเอ้ยเนาะบัดเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ ตอนแรกว่าสิเทคานทับมันเทิงหัวเสาเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกบอก บอกทางสร้างเพิ่นหั้นนะ บัดแล้วพอดีทางสร้างเพิ่นว่าโอ้ถ้าว่าทับหัวเสาแล้วมันสิบ่งามมันสิบ่คือหัวกำแพงว่าซั่นเนาะก็เลยให้เสายังโผล่มาหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดพอเราเฮ็ดกำพงกำแพงแล้วแล้วก็ เบิ่งคือทางกว้างขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกว้างๆเนาะหรือว่าเป็นน้ำระเบียบเรียบร้อยบ่แนวใด นี่สิเป็นด้านนอกพี่น้องเอ้ย ด้านทางทางทางเทิงหัวพี่เนาะ เรียบร้อยบาดนี้ปาดงเลยเนาะ ประมาณนี้บาดนี้เนาะคือสิ กันน้ำได้แบบ เต็มที่เลยบาดนี้พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยทางนอกพี่เนาะ ยันน้ำทางนอกพี่ใดมาบ่บ่ต้องห่วงเลยปาดงเอ้ยบาดนี้ มันก็สิได้ตามและตามคลองออกมาทางพี่ได้บาดนี้ปาดงเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเนาะก็ต้อง กราบขอบบุญขอบคุณทั้งแม่ ฮักพ่อฮักหลายๆเด้อเนาะขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงและครอบครัวเนาะอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะ โดยสาธุ อ้าวพี่น้องเอ้ยแม่น้องอนนท์ก็สิได้ร่ำลาไปแล้วพบพ้อกันใหม่สบายดี ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ